แม่เทสเอาโครงกรงมาเพื่อสำหรับให้หลบฝนนอน แล้วก็มีมุ้งครอบตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นกรงมันจะคือหลบฝนจะดิ้นไปไหนไม่ได้ เพราะว่ากรงมันจะครอบเอาไว้ อันนี้แม่ลองเทสดูนะคะ เข้าไปนอนแล้ว เดี๋ยวแม่จะเทสลองครอบมุ้งดู ว่าโอเคไหม คราวนี้ก็จะมุดเข้าออกได้โดยที่ว่ามันจะอยู่ในอยู่ในเนี้ย มันก็จะไม่เป็นอะไรแล้ว คราวนี้ด้านข้างด้านอะไรหลบฝนก็จะไม่ถูกยุงกัด ก็จะสบายสบาย ดีกว่าที่แม่อ้อมผูก คิดไปตั้งหลายวันแล้วแต่ยังไม่มีเวลาทำค่ะ เพิ่งจะได้ทำ ทำมุ้งขาด แม่ต้องมาปะมุ้งให้อีกเนี่ย ดูคุณชายสิ ชอบกรงที่แม่ ดี ไอ วาย ให้ แล้วแม่ก็เอาผ้ามาคลุมไว้ให้ด้วยกลางคืน กันน้ำค้างกันลม แล้วเดี๋ยวพอตกเย็นแม่ก็จะเปลี่ยน ตอนช่วงกินข้าวก็จะผูกเสื้อ แล้วก็จะเอาพรมมาปูให้ แล้วก็คราวนี้ ก็จะอยู่ในที่ที่แบบค่อนข้างนิดนึง เพราะว่าแม่เอาผ้ามาคลุมให้ละ ตรงนี้ ลมก็จะไม่ไม่โกรก ลมก็จะไม่ลง น้ำค้างก็จะไม่ลง มีหลังคา สบาย แล้วนี่ไม่ยอมลุกแล้วเนี่ย ปืออยู่นั่นน่ะ ไม่ยอมลุก แม่เดินเข้าเดินออกก็ไม่ลุก ท่าทางจะชอบเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นกล่อง จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยอยากได้ที่นอนหมานะ แต่จะนอนหรือเปล่า แต่ก็ค่อยๆฝึกไปค่ะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มแบบนอนพรม รู้จักหนาว รู้จักใส่เสื้อ มีบ่นงี้งั่งงี้งั่งประจำ นี่ก็ เทสดูว่าจะอยู่ในกรอบได้ไหม อยู่ในกรอบได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ค่อยๆทีละนิดทีละนิดสำหรับคุณชายหลบฝน จะไปขัดนู่นขัดนี่ไม่ได้ นี่วันนี้ก็อยู่อย่างนี้ทั้งวัน <laughs> ตาปืด เรื่องหายใจลดลงแล้วนะคะ ไม่ค่อยแรงแล้ว หายใจเบาลง ก็ ยาหมดไปตัวหนึ่งละ ยาเหลือน้อยลง กินยาน้อยลงแล้วค่ะ แต่ความอ้วนนี่ไม่รู้นะ อันนี้หลับจริงๆนะ คืนนี้อันนี้หลับคือ คือหลับสนิท ลืมตาเลย แม่ทำกรรไกรหล่น <laughs> ทำกรรไกรหล่นสะดุ้งลืมตา ค่อยๆปืยลง ปืยลง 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 หลับจริงๆ เดี๋ยวจะลุกอีกทีก็ตอนกินข้าว แม่กิน แม่กินข้าวก็ลุก กินข้าวเสร็จก็เข้ามาอยู่ในนี่แหละ อยู่ในกรงนี่แหละ สงสัย เมื่อวานก็เป็นแบบนี้แหละ ก็ดีนะ แม่อ้อมจะได้กางมุ้งให้ได้สบาย ครอบลงไปเลยอะ สบายเลยทีนี้ ไม่ต้องมานั่งผูกไปผูกมา แล้วเดี๋ยวหาคลิปเหน็บกันปิวหน่อยนึง แม่อ้อมมีคลิปเยอะอยู่ ได้ยินเสียงชำข้าวรู้ เดินออกมารอเลยนะเดินออกมารอเลยได้ยินเสียงรู้ ได้ยินเสียงชำข้าวรู้ รู้ ตามมาตามมา ได้ยินเสียงชำข้าวรู้ลุกเลย เดี๋ยวแม่ไปเคลียร์ พื้นที่กับปัดจุกให้หลบฝนก่อน ผูกเสื้อให้นั่งกิน เมื่อกี้แม่ผูกเสื้อให้เอ้าทำไมกระเด็นมาเนี่ยหลบฝน กินยังไงให้กระเด็นมานี่ฮะ อืม โอ้ย โอเคแม่ว่า work นะแม่ว่า อุ่นทั้งหัวอุ่นทั้งตรงนี้ด้วย เดี๋ยวดูนะตอนเขากินเสร็จแล้วเขาเข้าไปนอน มาทำจมูกฟิตฟัดหน้าบ้าน มาทำจมูกฟิตฟัดหน้าบ้าน ปวดฉี่ แม่ไม่มองละแม่ไม่มองละแม่ไปละ แม่ไปละ เดินออกกำลังกายไปลูกเดินออกกำลังกายไปแม่ไปละ ทำเป็นห้องให้แล้วค่ะอันนี้สบายแล้วอันนี้ เป็นห้องสบายอุ่นด้วยบนหัวก็อุ่นตัวก็อุ่น เป็นไงคะหมูดำนอนห้อง สบายแล้วแม่ทำให้ work อยู่ work อยู่แต่แต่ต้องดูตอนที่มุดเข้ามุดออกก่อนว่าจะ work ไหม มีดิกหูด้วยนะมีดิกหูจริงรำคาญแม่อยากนอนข้างนอกแม่ไม่ให้นอนมันเย็น มันหนาวแม่เลยไล่เข้าห้องไปเลย เพราะเดี๋ยวหลับ กินยานิดเดียวแหละวันนี้กินยาแค่ แค่กินยาขยายหลอดลมอย่างเดียวแล้วก็เป็นวิตามินอีกตัวนึงแค่นั้นเอง บังคับให้นอนไม่ให้นอนข้างนอก อุ่นจะตายลูกอยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ยมันอุ่นจะตายหลบฝนเข้าใจไหม อยู่ในเนี้ยมันอุ่นแล้วออกมาทำไมข้างนอกให้ลมมันหนาว กินข้าวชามเบ้อเร่อเลยหมดชามไปแล้วค่ะ